วันนั้นอ่ะ คนเห็นเขาไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ก็เลยวันนี้เรามาจัดเต็มเหนียวให้ ให้ดูกันแบบ
เขียน
ชัดๆ เห็นกันแบบคักๆกันแบบนี้ ว่าเลขเจ็ดตัวมันมีอะไรกันบ้าง
โอ้
แล้วลุงใจก็มีความตั้งอกตั้งใจสมชื่อนะฮะที่จะ
เจ็ดตัว
เจ็ดตัว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
อืมมี ห้าหกเจ็ดมีอะไรกันบ้าง มีเจ็ดมีศูนย์มีสามมีหกมีเก้ามีสองมีห้าครับ
อืม
เลข
คู่เนาะ
คู่
คู่เนาะ
ครับ
อ๋อเอาจากศูนย์มีหก
ศูนย์หก
สอง
สองศูนย์หกสอง
คู่อ่ะ
อืมเลข
เลข
เอาเนาะ
คู่
คู่
อืม
เลข
ที่
ที่
อืม อืม
อืม
อืม
อืมเจ็ดสามเก้า
ห้า
ห้า
อืม
อืม
อืม ครับ
แล้วเลข เลขอะไรนะลุงใจเลข
อืม อันนี้เลขเด่น เลขเด่นงวดนี้คือสาม
สาม อืม
อืม
เรามาดูเลขรอง
เลขรองคือ
บึ๊บ บึ๊บ
เลขห้า
อ่า อื
อืม สมพอแต่คนไปหาซื้อห้าสามกันเยอะใช่ไหมลุง
ม เออ
อืม
อืม เขาไปหาซื้อกันเยอะเลย
เด่นสามรองห้านะ
อืม
อืม
ลุงเจนแล้วเลขคู่เลขคี่นี่เราจะเอาไปไปทำยังไง
ครับ อืมเขาไปทำยังไง
เลขคู่เลขคี่เราก็สมมติว่ามันออกไปแล้วเลขคี่มันออกมาแล้วสามงวดสองงวดหรือสามงวดนี่
อืม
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 แต่ว่างวดนี้ผมว่าคู่มันสิอยู่หลัง อยู่ท้ายนะอยู่หลักหน่วยนะ
ฮะ
คู่จะอยู่หลักหน่วย
อ
ครับ
อืมคู่หลักหน่วย
ืม
ครับ
แล้วแล้วแล้ว อย่างเช่นอะไรลุงใจอย่างเช่น
ยังเช่นมันก็มีสูตรเนาะ
อืม
ของมันเดี๋ยวก่อนโอ้ยังมันจะเขียนแบบนะ
อืม ตัวใหญ่เลย
ตามจุดเจ็ด
อ๋อ ที่มันออกไปแล้วคือสามศูนย์เจ็ด
อันนี้สูตรหนึ่ง
อันนี้สูตรหนึ่งก็ไล่กันให้เห็นสดๆกันแบบเนี้ยศูนย์สองสามแปดเก้าศูนย์อืม นี่
อืม
ครับ
อันนี้คือสูตร
ชัดๆเนาะ
ชัดๆ
ยังไงคะลุง
ตัวนี้ตัวร่องแล้วไง
ตัวรอง รองหก
อืม
อืม
ตัวเด่น
ตัวเด่นคือเด่นหนึ่ง
อืมอ๋อ
แสดงว่างวดนี้บนนี่ มีเด่นหนึ่ง
อืม
เด่นหนึ่ง
เด่นเด่นหนึ่งเด่นอืมตัวรองตัวหก
รองหก อืม ครับ
แต่มีคนว่าเลขหนึ่งเป็นเลขเป็นเลขดับมันแม่นบ่
อืม
ไม่แมน
อืม มันเมียนบออืม
แต่ผมก็บ่เคยว่าเลขดับมันก็คือมาออกอยู่ถือคู่งวดเนาะเนาะ
อืม ครับ
เออเออนี่ล่ะมันก็เลย อยากให้เบิ่งว่ามัน มันเปรียบเทียบเนาะ
อืม
อืม
ถ้าเปรียบเทียบเนาะ
เปรียบเทียบยังไงลุง
ตัวเด่นกับตัวรองนี่
ครับ
แล้วตัวดีนี่
อืม
ตัวนี้มันเป็นตัวดีอีกด้วย
ศูนย์เป็นตัวดี
ครับ
ศูนย์ตัวดีนี่ออกมาออกได้ใช่ไหมฮะ
ศูนย์ตัวดีนี่มันเคยออกตลอดคือกัน
อืม
มันออกได้ตลอด
อืม
ครับ
แต่ผมก็จังว่าให้นี่แหละ
อืม หกสามศูนย์
สามหกนี่เนาะเพราะว่าพ้นมัน
สามหก
สามหกสามศูนย์นี่
สามหกสามศูนย์
หกศูนย์เนี่ย
หกศูนย์
ครับ
ครับ
ศูนย์นี่
อาลุงใจจับวินให้หน่อยเผื่อคนทางบ้านเนี่ยดูแล้วสมองมันปึ๊ก มันดูแล้วไม่เข้าใจ โดยเฉพาะผม อืม
อืมเอาละ
จับวินให้เลย แบบนี้
นี่แหละมันก็จับวินให้กัน
จับวินให้เลย
เป็นไฮเลย
หกสาม
ต้องมีหกสาม
โอ้
ต้องมีหกสาม
อุดมศักดิ์
อ่าหกสาม
อืมสามศูนย์
สามศูนย์
อืม
อืม อันนี้คือตัวเน้นผ่าหมากไปเลย หนึ่งหกอ่า
สามตัว
สามตัวสามอรหันต์เลยล่ะลุง
นี่แหละเด่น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 แบบเด่นเด่นนะ
อันนี้ลุงใจ
เด่นเด่นๆเลย
อืม
ครับ
มาหรือไม่มาไม่รู้ แต่ว่าลุงใจบอกว่าเด่น
เด่น
ทุกอย่างจึงเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะ
บ่หกศูนย์ก็บ่หกศูนย์ก็ศูนย์หกเนาะ
ไม่หกศูนย์ก็ศูนย์หก
อืม
วันนี้ศูนย์เป็นพระเอกใช่ไหมลุง อืมศูนย์เป็นพระเอก
หกกับสามนี่แหละเป็นพระเอก
หกกับสามเป็นพระเอก
ครับ
หกกับสามเป็นพระเอกนะฮะ
อืมอืม
แล้วศูนย์นี่เป็นตัวเด่น
ตัวดีคือกัน
ตัวดี อ๋อ ตัวดี
อืม
มันตามมาตลอดเลยตัวนี้
อืมตัวดี
ตัวดีงวดที่แล้วตัวดีอะไรคะลุงใจ
ตัวดีที่เราหา ตัวดีเป็นแปดป่อ
งวดที่แล้วตัวดีคืออะไรฮะลุง
ตัว
ตัวดีมาไหมงวดที่แล้ว
ตัวดีไม่มาแต่มาเป็นตัวรอง
อืม งวดที่แล้วตัวดีไม่มา มาแต่ตัวรอง
อืม อ่า
แสดงว่างวดนี้ก็ต้องระวังตัวรองคือเลขหก
เลขหก
อ่า แล้วเลขเด่นคือเลข
สาม
สาม
กับเลข เลขเด่นเลขสามกับเลขหนึ่ง
อืม
หลักหนึ่งกับหลักสามตัวเด่น
หลักเลขหนึ่งหลักเลขสาม
ตัวรองตัวรองเป็นหกกับห้า
หกกับห้า
หกกับห้า
อืม
อืม
ครับ
อืม
นะจัดเต็ม
ตัวนี้เป็นตัวเด่นเนาะ
อืม ตัวเด่นคือเลขสาม
เด่น
ครับ
เด่น
เด่นหนึ่ง
เนี่ยแล้วตัวนี้เป็นตัวเด่น
ครับ ครับ
ตัวนี้เป็นตัวรอง
อ๋อ
ตัวนี้เป็นตัวดี
ครับตัวดี
เออเออ
ตัวดีนี่อาจจะมาก็ได้ไม่อาจไม่มาก็ได้
เออแต่ว่ามันเคยมาตลอดแหละ
อืม เคยมาตลอด
มีงวดหนึ่ง
โอ้หกห้านี่เขียนตัวแดงให้เลย แสดงว่ามักหลายบ่หกห้านี่
อ๋อ
อืมหกห้านี่ลุงใจมากหลาย
นี่เก้าหกก็ได้
เก้าหก
อืม
อืม
แต่เรื่องมันมักมันก็มักตัวทั้งตัวรองตัวดีครับ
อ
อื
ื
ม
ม
นี่ตัวนี้
คือย้ำให้อีกหกสามนี่ย้ำให้อีก
อืม
อืมอืม
อืม
มักเนาะ
ตอกเสาเข็ม เพราะมันรัก
เหมือนลุงป๋องเลย
อืม
อืม
เวลาชอบเลขไหนเนี่ย
อืมชอบเรื่องไหนลุงป๋องก็จัดให้แบบนี้
นี่มันก็เขียนมันก็ไปได้อยู่นี่
ใช่
อืม
นี่
อืม
ก็เก้าหาพวกเก้าหานี่ละคู่ต่อคู่ขีดต่อขีด
อืม อืม
อาจจะเป็นหาสองก็ได้
อืมห้าสองก็ได้
ห้าสองเก้าสองก็ได้
เก้าสองก็ได้เก้าสามได้ไหมลุง
อืม หรือว่าห้าสามก็อาจจะมา
ห้าสามก็ได้
ห้าสามก็มาเพราะมันภายในจิตตัวมันอาจจะมา
นี่
อืม
อืม
ครับ
ถ้าเราจะมันนี่ก็ห้าหกก็ได้ ถ้ามันเป็นเลขเรียงก็จะห้าหก
อืม ถ้ามันเป็นเลขเรียงคือห้าหก
ครับ
อ่ะ
ครับ
ดูแบบชัดๆ
อืม
เต็มเต็ม
เข้าใจ
อืมปกติลุงใจ
อืม
เท่าสถิติที่ผ่านมาของลุงอะเลขอะไรที่มันแบบมันออกสุด มันออกเยอะสุด เลขเด่นเลขรองอะไรเงี้ยค่ะ
ภายใน เอ่อเลขเลขมันเลขเด่นนี่นะจะออกสุด
ออกบ่อยสุด
อืม
บ่อยสุด
คือ
หรือตัวเด่น
สามนี่สามเด่นเนี่ย
ตัวเด่น
เด่นที่ล่างหรือเด่นที่บน เรารู้ไหม
เด่นบนเด่นบน
สามเด่นบนเลย
ครับ
อืม เอาให้ชัด
ก็คือถ้าถ้าใครจะวิ่ง
จะเป็นตัวรองออกจากถ้าวิ่งนะวิ่งเนาะ
ๆ วิ่งเอาวิ่งเลย
วิ่งออกกำลังกาย
วิ่งออกกำลังกายคลายเครียด
อืม นี
อืม
มันเด่
่
วิ่ง
นเนาะ
อ่า
นี่
เด่นสามเด่นหนึ่ง
อืม
อืม
วันนี้ถ้าเป็นตัวรองก็เด่นสามเด่นหกก็ได้เนาะ
อืม
อืม
เอาลุงใจเลือกมาให้ปังๆเลยให้แบบเข้าปังๆเลย
อืม อืม
อ่าก็ได้
ให้วิ่งสามกับวิ่งหก
อ่าเพราะ
อืม
อืม
ว่าเลขหนึ่งเขาว่ามันดับมันใช่ไหม
เอาเขาว่าเลขหนึ่งมันดับ
แต่มันเป็นตัวเด่นนะ
อ่า
อืม งั้นก็จับวิ่งไปเลยสิหนึ่งสามหกเนี่ย
เออ มันสามตัวกันเนาะ
อ่า
เออมันสามตัวตัวเนาะ
อ่ามัน
เออเอา
ค้างคาใจลุงใจ
อืมคาใจไง
ต้องค่าใจจริงๆเลย
ดับหรือไม่ดับอืม
คาใจจริงๆอ่ะ
มันจะดับหรือไม่ดับอ่ะ
อืม มี
เดี๋ยว
หลาย ๆ คนโดยเฉพาะคุณป้าสังวานเนี่ย บอกว่าหนึ่งมาแน่ล้านเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
กับห้ามาแน่ล้านเปอร์เซ็นต์บนน่ะลุง
เออ
ลุงใจเริ่มมั่นใจแล้ว
อืม งวดที่แล้ว ป้าก็ให้มาเก้าเจ็ดเต็มเต็มๆ
อ่า
นะงวดนี้
เออเจ็ดตัวเด้อเด็กเจ็ดตัวนะ
ก็ อืม เลขเจ็ดตัว
อืม
อืม เอาไปทำมาหากิน เอาไปคิด เอาไปจับคู่วินเอา
คิดดู จับคู่วินเอาครับ
อืม
เป็นแนวทางเนาะ
เป็นแนวทางให้กันถึงขนาดนี้แบบไม่มีกักกันแบบนี้
อืม มองมองอะ
อืม
บกกักบกกัก
มองกาครับ
ครับบอกกัก อืม แต้มให้เลย อืมแต้มให้เลย
อืม
เต็มไปเลยครับ
แต้มให้เลย อืม ที่แต้มให้คืออะไรยังไงบ้าง
คือตัวที่ดีที่สุด
ตัวที่ดีที่สุด
ตัว
โอ้โห
มีศูนย์ มีสาม
ครับ มีหกมีห้า
มีหก มีห้าอ่า
แล้วก็หนึ่ง
อ่า เห็นไหมแล้วก็หนึ่ง
ครับ
แต้มให้กันแบบนี้ เห็นกันแบบนี้
ครับ
เปิดแทงกันจะจะ
จับให้จับใส่กันเอาเลย
จับใส่กันเอา
ครับ
คือสองสูตรนี้มันชนกันใช่ไหมลุงใจลุงใจก็
ชนกันครับ
อ่า
เลยเลือก
อ่า
มันภายในเจ็ดตัวมันมีด้วยนะ
อืม
อืมสูตรมันชนเลขมันชนกัน
ครับเลขมันชนกัน
อืม เห็นเลยไหม เลขมันชนอะไรกันบ้างทุกที่ คุณผู้ชมทางบ้านเห็นแล้วเนาะว่ามันชนอะไรกันบ้าง อืม
อืม
หนึ่ง
หนึ่งกับหกตัวนี้มันตัวนี้เด่นหนึ่งรองหก
หนึ่งกับหก เด่นหนึ่งรองหก
อ่า แต่ว่าตัวนี้มัน มันมีตัวเด่นสามรองห้า
เด่นสามรองห้า
ตัวดีทั้งตัวเด่นทั้งตัวรองมันอยู่นี่หมด
ตัวดีคือศูนย์เหมือนกัน
ศูนย์เหมือนกัน
ศูนย์เหมือนกันทั้งสองสูตร
อ่ามันจะมาศูนย์สามหรือสามศูนย์ก็ไม่รู้
เออ ถ้ามันมาศูนย์สามสามศูนย์ก็เปิดแทงง่ายเลยเนาะกลมกลม
ครับห้าสามนี่ห้าสามนี่
ห้าสามก็สวย
ทั้งตัวรองและตัวเด่น
อืม
ห้าสาม อ
เออื
ลุงใจชอบตัวไหนมากที่สุด
ม
ตามผมชอบมันก็นี่แหละ
นี่หกสามเนี่ยลุงใจย้ำเลย
หกสามนี่แหละ
ลุงใจชอบหกสามอืมหกสามบนนะฮะคุณผู้ชมครับ
อืม
อืม งวดที่แล้วลุงใจเข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะ
ครับก็ทั้งสามตัวนี่
อืม เข้าสามตัวตรงเลยนะ
สามตัว
ถ้าคนตามดีๆ
อันไหนคะลุงใจสูตรไหน ทางนี้
ก็สูตรเจ็ดตัวเนี่ยเข้าไล่เลยอ่ะสามศูนย์เจ็ดเต็มเต็มๆ
เนี่ยสูตรตัวเจ็ดตัวนี่แหละ มันเข้า เออมัน
งวด
อืม
นี่แหละมันเข้าอย่างนี้เลยนี่
ที่แล้ว เข้าสามศูนย์เจ็ดเรียงขึ้นเลย
อืม นี่ใช่ไหม
เออแต่มันอยู่ข้างล่าง
อ่า เรียงล่างขึ้น
อ๋อ
แต่ตัวนี้มาอยู่บน
บนเลยสามศูนย์เจ็ดเต็มเต็มๆงวดที่แล้ว
เออ เออ
อืม
อืมใครอยากรู้ต้องไปย้อนดูคลิป
ใครอยากรู้ก็ไปย้อนดูคลิปกันเอาเองทุกอย่างก็
ว่าเราพูดจริงหรือไม่จริง
มันเป็นแนวทางให้อ่ะ ส่วนคุณจะเชื่อไม่เชื่อมันรู้อยู่ที่ดุลพินิจของพวกคุณนะ
เออเออแล้วแต่ดุลยพินิจ
แล้วแต่ดวงแล้วแต่วาสนาเนาะ
แล้วแต่ดวงวาสนา
ให้แต่ขนาดนี้ลุงใจก็ให้กันแบบนี้ให้กันแบบฟรีๆ
ไม่มีกัก
โดยไม่มีกั๊กไม่มีเงื่อนไข
ครับ